จังหวัดอุบลราชธานีมอบเงินช่วยเหลือให้กับเด็กที่ได้รับผลกระทบจาก COVID -19 ที่ห้องประชุมพรหมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานมอบเงินช่วยเหลือเด็กที่ได้รับผลกระทบจาก COVID -19 เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรค COVID -19 บวกกับสภาพความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ระหว่างเมืองกับชนบททำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีความแตกต่างกันสูงระหว่างโรงเรียนในเมืองกับโรงเรียนในชนบท นอกจากนั้นครอบครัวที่มีความขาดแคลนรายได้จึงทำให้เยาวชนในครอบครัวที่เป็นประชากรในวัยเรียนที่มีอายุระหว่าง 3-21 ปีขาดโอกาสในการได้รับการศึกษา อีกทั้งสมรรถนะทางการศึกษายังอยู่ในระดับต่ำ กองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาจึงได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมแรงการขับเคลื่อนการศึกษาของจังหวัด และการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือพัฒนาด้านเด็กเล็กให้มีความสำคัญ เพราะเด็กเป็นอนาคตของชาติ หากเด็กขาดโภชนาการที่ดีมีค่าเฉลี่ยด้านการเจริญเติบโตทางร่างกายต่ำกว่าเกณฑ์ การให้การช่วยเหลือผ่านการสำรวจกลุ่มเด็กในพื้นที่ที่มีความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะทำให้มีความแม่นยำและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนมากขึ้นทำให้เกิดความหวังว่าเด็กเล็กในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จะมีการพัฒนาร่างกายที่ดีขึ้นในอนาคต ประชาชนได้รับผลกระทบเรื่องรายได้ทางกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา